วันนี้มิวก็จะแบบว่าเออไม่ได้เป็นการพาเที่ยวธรรมดา ก็แบบทำตามภาษาแบบเด็กท่องเที่ยวเพิ่งแบบใกล้จะเรียนจบนี่เขาแบบว่าแบบไปทุ่งไปทัวร์มาแล้วก็ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิวก็จะพาทุกคนไปที่วัดขาวหรือว่าวัดร่องขุ่นนะคะ ที่เออเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ซึ่งจิตรกรรมหรือแบบว่าอะไรเงี้ยทุกคนแบบ สวยมากที่ทุกคนได้ยินอยู่ก็คือแม่กำลังฉีดยากันยุงนะวันนี้มิวก็จะแบบว่าเออไม่ได้เป็นการพาเที่ยวธรรมดา ก็แบบทำตามภาษาแบบเด็กท่องเที่ยวเพิ่งแบบใกล้จะเรียนจบนี่เขาแบบว่าแบบไปทุ่งไปทัวร์มาแล้วก็แบบ แนะนงแนะนำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มิวจะจำลองเป็นไกด์น้อยด้วยนะทุกคน ไปกันแม่มาแล้ว เข้าได้เลยใช่ไหมคะคนไทย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงวัดเอ่ออาจารย์เฉลิมชัยกันแล้ว แล้วก็ด้านหน้านะคะ ทุกคนจะเป็นอุโบสถของอุโบสถของวัดร่องขุ่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสะพานนะคะ ทุกคน ซึ่งเอ่อวัดทางวัดนี้นะคะ เป็นงานพุทธศิลป์ของอาจารย์เฉลิมชัยที่เอ่อท่านต้องการให้แบบว่างานศิลปะเนี้ยเป็นงานชิ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกมนุษย์ไปเลยอย่างเงี้ยทุกคนแบบเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของประเทศชาติ ไปสู่มวลมนุษย์โลกทุกคนแล้วก็เอ่อวัดนี้นะคะยังได้รางวัลหรือแบบว่าได้รับความสวยงามติดอันดับของโลกอีกด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็วัดนี้นะคะจะถูกสร้างขึ้นในประจำรัชกาลที่เก้าค่ะ แล้วก็มาถึงด้านหน้านี้นะคะ ทุกคนด้านหน้าจะเจอเนี่ยตรงทางเข้าเนี่ยนะคะ จะเป็น สระน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีสะพานนะคะ เดินเข้าสู่ตัววัด เป็นสะพานนี้นะคะ ทุกคนก็จะหมายถึงว่าเออการเดินข้ามวัฏสงสารไปถึงพุทธคุณนะคะ ด้านในก็จะมีแบบว่าพระพุทธพระธรรมอะไรอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ศิลปะจะตกแต่งเอ่อเป็นศิลปะผสมของล้านนานะคะ เดี๋ยวมิวจะพาเข้าไปชมศิลปะข้างในกันทุกคน แล้วก็ไปไหว้พระขอพรด้วยกันค่ะ ก็ด้านในนะคะ ทุกคนจะเป็นเทวดาที่แบบว่าเหมือนจำลองมาให้แบบว่าเออคนคนเราแบบว่า ได้สัมผัสถึงแบบว่าได้รู้ถึงแบบว่าเทวดาบนดินหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ถ้าเข้าไปข้างในเขาจะงดถ่ายรูปถ่ายภาพนะคะเดี๋ยวมิวขอเข้าไปขอพรก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกมาเล่าประวัติคร่าวๆหรือว่าเล่าให้ฟังว่าเข้าไปเจออะไรมั่งคนแล้วก็เมื่อกี้ที่มิวเข้าไปนะคะ ข้างในก็จะมีให้กราบพระพุทธคุณนะคะเป็น เป็นพระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้แล้วก็ทุกคนนอกจากที่แบบว่าในวัดเขาจะมีศิลปกรรมด้านหน้าที่สวยงามนะคะ ก็ยังจะมีรอบข้างทุกคนที่แบบประดับประดาตกแต่งแล้วก็อุโบสถนะคะ จะประดับด้วยเออกระจกขาว นะทุกคน ศิลปะจะเป็นศิลปะผสมของล้านนานะคะ ของวัดนี้นะ เป็นไงพอเป็นไกด์น้อยได้ไหมทุกคน พอมีความรู้เหมือนไกด์ไหม เดี๋ยวมิวจะพาไปเดินชมตรงอื่นอีกปะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนมิวก็ได้ทิ้งแม่กับน้องไว้ให้นั่งพักอย่างแบบสงบเสงี่ยมเพราะว่า <laughs> เขาบอกว่าร้อนมากเดินต่อไม่ไหวตอนนี้ก็เลยจะเป็นมิวพาทุกคนไปชมรอบวัดกันทุกคน เดี๋ยวมิวพาไปดูบรรยากาศตอนที่มิวกำลังเดินไป ก็ภายในวัดจะมีจุดเป็นน้ำตกด้วยนะทุกคนแบบว่าให้ความร่มรื่นจุดตรงนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคนที่ชอบขอพรเรื่องโชคลาภหวยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถมาขอ พรกับพระพุทธประธานโชคลาภได้อีกด้วยทุกคน พอหลุดจากน้ำตกมาก็จะเป็นพระพุทธประธานโชคลาภใช่ไหมแล้วก็ถ้าเดินต่อมาอีกนิดนึงอ่ะทุกคนจะเป็นแบบว่าเหมือนหอระฆังเหลืองแบบ หอทองคำอะไรอย่างเงี้ยตามที่เขาแบบได้บอกไว้ว่าจะอยู่ทางด้านหลังนะคะทุกคนก็สามารถเข้ามาเดินเที่ยวแล้วก็ชมได้ด้วย ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยทุกคนจะค่อนข้างเป็นงานวิจิตรศิลป์พุทธศิลป์อย่างนี้นะทุกคน
จะสำหรับแบบว่าคนที่แบบว่าชอบศิลปะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าชอบศิลปะมากๆชอบแบบชมวิจิตรศิลป์ชอบชมแบบความสวยงามของแบบคนไทยอะไรเงี้ยแล้วก็
วัดนี้นะทุกคนได้ขึ้นชื่อเป็นวัดติดอันดับที่สวยที่สุดของโลกอีกด้วย แล้วก็เอ่อมีแบบนัก YouTube แบบชาวต่างชาติต่างประเทศเนี่ยทุกคนก็ได้มาถ่ายคลิปที่วัดนี้เยอะมากนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้แวะมาเชียงรายนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมแวะมาวัดร่องขุ่นนะคะ
ก็กุ้ง
มีสัญลักษณ์โอมด้วยค่ะทุกคนก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าสัญลักษณ์โอมนะคะ จะเป็นศาสนาฮินดูหรือว่าศาสนาพราหมณ์นะคะ ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือเอ่อองค์พ่อปู่พิฆเนศนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ที่มิวได้เดินเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระพิฆเนศทั้งหมดจะเป็นโปสเตอร์นะคะ หรือว่าเป็นรูปภาพที่อาจารย์เฉลิมชัยได้เอ่อวาดไว้แล้วก็ขายข้างในนะคะ แล้วก็ยังจะมีเป็นแบบว่าเหมือนแบบองค์พระพิฆเนศให้บูชาให้เช่ากันด้วยทุกคนด้านในก็จะเป็นศิลปะวิจิตรศิลป์ขององค์พระพิฆเนศที่เป็นปางเอ่อประดิษฐ์ไทยทั้งหมดนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวมิวจะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกกันต่อค่ะคนแล้วมิวก็ลืมบอกนะคะว่าด้านในอ่ะทุกคนจะปิดพักเที่ยงนะคะ ใครที่มาช่วงแบบสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงเนี้ยอยากเข้าไปชมด้านในก่อนเนี้ยทุกคนก็เข้าไปก่อนเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ ทุกคนบรรยากาศร่มรื่นมากแต่แดดร้อนไปนิดนึง แต่ทุกคนดูดิคนวันนี้มิวก็จะพามาวัดเออร่องขุ่นประมาณนี้เนาะทุกคนแล้วก็เออถ้าเกิดว่าข้อข้อมูลที่มิวได้บอกไปอะไรเงี้ยทุกคนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาด้วยทีนี้นะคะ เพราะว่ามิวก็ฝึกเป็นไทยเป็นไกด์อยู่เนาะทุกคน ก็เดี๋ยวจะพาไปชมวัดอื่นเรื่อยๆศิลปะของเชียงรายเรานะคะ ทุกคนแล้วก็มุมด้านหลังของมิวนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปค่ะ ก็สามารถมากราบไหว้มาบูชาได้ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ที่นี่นะคะ ทุกคนนอกจากจะมีแบบว่าให้ให้เราชมศิลปะเพื่อความเพลิดเพลินเราก็ยังมีแบบว่าพระพุทธรูปหลายปางเลยที่ให้เราแบบว่าเออได้มาไหว้ได้มาชมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ยังจะมีเออพระพิฆเนศด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าเออสายสาวกของพระพิฆเนศชอบความศิลปะ แล้วก็เคารพบูชาของท่านอยู่แล้วนะคะ ก็เข้ามาชมแบบวิจิตรศิลป์ศิลปะขององค์พระพิฆเนศที่นี่ได้อีกด้วยค่ะด้านหลังมิวเมื่อกี้ที่ถ่ายภาพไปให้นะคะ ก็คือบ่อน้ำอธิษฐานจิตค่ะ ก็คือเราอธิษฐานอะไรหรือขอพรอะไรไป แล้วก็ให้เอาเหรียญของเรานะคะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทุกคนโยนลงไปตรงน้ำอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าคำอธิษฐานของเราจะได้หรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะเหรียญเราจะไปตกอยู่ในพานดอกบัวค่ะ ก็ใครมาก็ลองมาทำดูนะคะ ทุกคนด้านในนะคะ ก็จะเป็นผลงานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าติดเที่ยง ถ้าเกิดว่าตอนเที่ยงนะคะ ก็ที่นี่ที่ให้ชมศิลปะของอาจารย์ทั้งหมดก็จะปิดนะคะ ปิดก่อนแล้วก็เปิดอีกทีตอนบ่ายโมงค่ะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแบบ ถ่ายเร็วๆเนาะทุกคนจะแบบว่ามีความรู้บ้าง ไม่มีความรู้บ้าง <laughs> ก็อย่าถือสามิ้วเลยทุกคนถือว่ามาดูกันเพื่อความเพลิดเพลินแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย